ดวงวิญญาณของชาติใหม่ฝาแฝดสุคุนะนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ปะป่าไม่ใช่พ่อของอิตาโดริยูจิครับกลายเป็นงั้นไปนะเป็นข้อมูลที่แม่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลยเกิน งงแต่ไม่เป็นไรสำหรับเราผู้อ่านแล้วเนี่ยผู้แต่งเขาว่ายังไงเราก็ต้องว่าอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องยึดตามข้อมูลล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมานะโดยในมังงะรวมเล่มที่ 29 นั้นมีการเฉลยอย่างเคลียร์ๆอย่างชัดเจนครับดวงวิญญาณที่เป็นชาติใหม่ของฝาแฝดสุคุนะนั้นแท้จริงแล้วเป็นปู่ของอิตาโดริยูจิซึ่งเขาก็มีการวาดเปรียบเทียบใบหน้าของปู่ยูจิแล้วก็สุคุนะด้วยซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกันพอสมควรแต่อย่างเงี้ยมันก็เท่ากับว่าปู่ของยูจิที่เป็นชาติใหม่ของฝาแฝดสุคุนะนี่แม่งก็กากพอสมควรนะเพราะว่าไม่ได้มีบทบาทในเรื่องการต่อสู้อะไรเลยนะเนี่ยเอาจริงนะ ตายตั้งแต่ต้นเรื่องเสียด้วยซ้ำไปนะแต่ไม่เป็นไรครับชาติกำเนิดของยูจิเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนจากเดิมเล็กน้อยแต่หลักและใจความสำคัญของชาติกำเนิดของยูจินั้นก็ยังคงเหมือนเดิมเพราะในท้ายที่สุดแล้วตัวยูจิเนี่ยก็ยังนับว่าเป็นคนตระกูลเดียวกับสุคุนะเป็นลูกหลานของสุคุนะอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับ